สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ โลหิตที่หนึ่งยิ้มพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นเทพโลหิตที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองพันเทพโลหิต เจ้ามีเวลาเตรียมตัวหนึ่งเดือน และเขาไม่สามารถท้าทายเจ้าในช่วงเวลานั้นหนึ่งเดือนต่อจากนี้ เขาจะต่อสู้เพื่ออันดับของเขาอีกครั้ง อย่างแน่นอน ตั้งใจทำงาน เข้าใจไหม โลหิตที่เก้า เขากลายเป็นโลหิตที่เก้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางเหรียญตกตะลึงไปครู่หนึ่ง แน่นอนว่าเขาทราบดีว่าสถานการณ์นี้อาจเป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้น แต่ทว่าเขาไม่สามารถชนะได้ ถ้าไม่ใช่เพราะการยอมจำนนของโลหิตที่เก้า โดยตัดสินจากความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา ทางเหรียญส่ายหัวเบาๆและพูดว่า โลหิตที่หนึ่ง ข้ายังไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นโลหิตที่เก้า เขาเป็นผู้ยอมเอง เขาต้านทานการโจมตีของข้าอย่างไม่ลดละมาโดยตลอด โลหิตที่หนึ่งพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่ เจ้าคือโลหิตที่เก้าอย่างแท้จริง เนื่องจากเจ้าชนะไปแล้ว โดยไม่คำนึงถึงกระบวนการ นี่เป็นการกระตุ้นให้เจ้า และมันก็เหมือนกันสำหรับเขาเช่นกัน หนึ่งเดือน เจ้าคือโลหิตที่เก้าอย่างน้อยก็ในเดือนนี้ โลหิตที่เก้าเย้ยหยันอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า เจ้าบ้า เจ้าทำให้ข้าลำบากใจเช่นนี้ คงเป็นเดือนที่ข้าจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจอย่างแน่นอน แต่ทว่าข้าจะไม่แสดงความเมตตาต่อเจ้าอีกหลังจากนั้น เตรียมตัวให้ดีถึงเวลานั้น ข้าจะไม่ทำตัวสุภาพกับเจ้า ทางเหรียญมองไปที่โลหิตที่เก้า ได้รู้สึกเหมือนเขาจะพูดอะไรไม่ออก ในฐานะผู้ชนะเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ ที่เขาจะปลอบโยนผู้แพ้หลังการต่อสู้ โลหิตที่แปดบุกเข้าไปพูดขึ้นว่า ให้บริการของเจ้าให้ถูกต้อง แต่อูริน เจ้าทำให้พวกเราทุกคนตกใจจริงๆ เทคนิคของเจ้าที่ใช้จิตวิญญาณสามดวง ระหว่างการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ทำให้เราตกตะลึง ทุกดวงจิตวิญญาณของเจ้ามีพลังมาก นั่นคือกุญแจสำคัญในการเอาชนะคู่ต่อสู้ของเจ้า นอกเหนือจากความสามารถในการโจมตีของเจ้า แม้แต่ก่อต่อสู้ระดับสามคำ ก็ไม่สามารถต้านทานได้ อาวุธของเจ้านั้นมีประสิทธิภาพมากเกินไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังเหรินเอาชนะโลหิตที่เก้าได้ เพราะเขาเลือกที่จะยอมจำนน แต่ในทางกลับกัน ความสามารถในการโจมตีของเขานั้นอยู่ในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แน่นอน เพื่อให้เขาสามารถฟันฝ่าการป้องกันของวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสามคำได้ ถังเหรินเคยใช้ทักษะการหลอมวิญญาณสายโลหิตเกือบสิบครั้งก่อนหน้านี้ และการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดก็เนื่องมาจากความสามารถที่วงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองนำมา วงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองสามารถนำทักษะวิญญาณได้มากกว่าหนึ่งทักษะ วงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปี สามารถผลิตทักษะวิญญาณได้สองทักษะเช่นเดียวกัน แต่วงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองนี้สามารถนำมาซึ่งมากกว่านั้น ถังเหรินใช้ทักษะวิญญาณที่มีชื่อว่าดูดซับฟ้าดิน ดอกทิวลิปเป็นต้นกำเนิดของหญ้าอมตะ และเป็นหนึ่งในหญ้าอมตะที่สูงส่งที่สุด พลังงานต้นกำเนิดใดๆ ระหว่างสวรรค์และโลกสามารถดูดซับและย่อยได้ในทางกลับกัน เมื่อมันถูกแปลงเป็นทักษะวิญญาณของถังโอเรน มันก็จะสามารถดูดซับฟ้าและดินได้ ผลกระทบของการดูดซับฟ้าและดินมันคือสามารถดูดซับพลังงานต้นกำเนิดและองค์ประกอบทุกประเภทในระยะที่แน่นอนจากถังโอเรนได้ทันที ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของเขาแบบทวีคูณชั่วคราว ที่ฐานการฝึกฝนพลังหกวงแหวนในปัจจุบันของเขา มันสามารถยกระดับความสามารถในการต่อสู้โดยรวมของเขาได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในทันที ในขณะที่เขาเพิ่มฐานการฝึกฝนของเขาในอนาคต จำนวนระดับความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นถังโอเรนจึงสามารถใช้ทักษะพันดัชนีได้อีกครั้ง ระหว่างการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขา และพุ่งออกไปด้วยพลังที่มากขึ้น เนื่องจากการขยายตัวของทักษะการดูดซับฟ้าดิน มันเป็นทักษะวิญญาณเสริมที่ไปไกลเกินกว่าระดับหนึ่งแสนปี แม้จะมีการขยายของชุดก่อต่อสู้ก็ยังเอาชนะได้ ในช่วงเวลานั้นเองที่ถังโอเรนได้ทะลวงผ่านระดับราชทินานามพรหมยุทธ์และได้รับความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลังยิ่งขึ้น นั่นคือเหตุผลที่เขาสามารถทำลายชุดก่อต่อสู้ระดับสามคำได้ การโจมตีที่เปิดตัวโดยดอกทิวลิปในรูปแบบของจิตวิญญาณ ไม่ควรถือเป็นการโจมตีอันที่จริง ได้มาจากกลิ่นของดอกทิวลิป กลิ่นของดอกทิวลิปมีประสิทธิภาพในการดีท็อกซ์สารพิษทุกประเภท และขจัดสิ่งสกปรกออก ดังนั้น มันจึงควรเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้น ผู้ที่เข้ารับการล้างพิษจะรู้สึกปวดอย่างรุนแรง และผ่อนคลายลงอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นโลหิตที่เก้าจึงไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆ แม้ว่าจะถูกโจมตีและร่างกายของเขาก็ตอบสนองแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตาม ประเภทของทักษะวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือการฟื้นฟู จะเป็นตัวกำหนดผลกระทบที่เกิดขึ้น ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ที่แตกต่างกัน โลหิตที่เก้ารู้สึกงุนงงกับการสูญเสียของเขาแต่ทว่าเขาพ่ายแพ้อย่างแท้จริง ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งถูกบันทึกเหนือหัวของถังโอเรนเขาสามารถบรรลุชัยชนะในการต่อสู้ทั้งหมดที่เขาเข้าร่วมในเครือข่ายการต่อสู้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการต่อสู้ในวันนี้นั้นอันตรายที่สุดแต่เขาก็ยังเอาชนะได้ เขาออกจากระบบเครือข่ายการต่อสู้ก่อนที่เขาจะกลับไปยังที่พักของเขา ถังเหรินนั่งสมาธิเพื่อเริ่มทำสมาธิการต่อสู้ในวันนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณสายโลหิตในการต่อสู้ถ้าไม่ใช่เพราะการก่อตัวของแกนวิญญาณและดอกทิวลิปมันคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขานอกจากนี้ถังเหรินยังรู้สึกว่าเขามีความสามารถในการต่อสู้ของวิญญาจารย์ระดับสูงหลังจากที่ได้หลอมรวมความสามารถทั้งหมดของเขาอย่างค่อยเป็นค่อยไป การทำสมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเขาเพื่อให้บรรลุถึงความเชี่ยวชาญ เขาจำเป็นต้องเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้แน่นอนว่าการเข้าร่วมการต่อสู้จริงกับผู้มีพลังอำนาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการประเมินตัวเองในเวลาเดียวกันการต่อสู้ทำให้แกนพลังงานคู่ของเขามีเสถียรภาพเพื่อให้เขาสามารถควบคุมความสามารถในการต่อสู้ของแต่ละส่วนของร่างกายของเขา มันไม่ใช่วิญญาณยุทธคู่แต่มันดีกว่านั้นมากก่อนหน้านี้เขารู้สึกอิจฉาทักษะการหลอมรวมวิญญาณของอูซือตัวแต่ในปัจจุบันทักษะการหลอมรวมวิญญาณสายเลือดของเขานั้นเหนือกว่าของอูซือตัวพลังระเบิดของทักษะการหลอมรวมวิญญาณสายเลือดนั้นทรงพลังมากจนความสามารถในการต่อสู้ของเขาสามารถบรรลุระดับของราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ในที่สุด วันรุ่งขึ้นถังเหรินสิ้นสุดการทำสมาธิ ร่างกายของเขารู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า เขารู้สึกเหมือนได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในพลังวิญญาณของเขา สร้อยข้อมือเทพโลหิตที่ข้อมือของเขาแสดงข้อความที่โลหิตที่หนึ่งส่งมาสั่งให้เขากลับไปที่กองพันเทพโลหิตถังเหรินตอบกลับข้อความของโลหิตที่หนึ่งเพื่อขอให้ยืนยันเวลาโลหิตที่หนึ่งร้องขอให้เขาไปทันที ถังเหรินยืดร่างกายของเขาคู่หนึ่งก่อนที่เขาจะออกจากห้องนั่งเล่นพร้อมกับหอกมังกรทองในมือของเขาเขาขึ้นลิฟต์และมาถึงห้องประชุมหลักของกองพันเทพโลหิตโลหิตที่หนึ่งและโลหิตที่สามอยู่ที่นั่นในขณะที่เทพโลหิตที่เหลือไม่อยู่ ผู้อาวุโสโลหิตที่หนึ่งถังเหรินก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวและยืนต่อหน้าโลหิตที่หนึ่งมีถาดคลุมด้วยผ้าสีแดงในมือของโลหิตที่สาม โลหิตที่หนึ่งโบกมือให้ถังเหรินเป็นสัญญาณให้เขาเข้ามาใกล้ขณะนั้นเองเขาก็ยกผ้าขึ้นบนถาดมีสร้อยข้อมือเทพโลหิตและอินทนูสองอันบนถาดสร้อยข้อมือเทพโลหิตเป็นสีแดงทองที่มีลวดลายดอกกุหลาบเหมือนกันแต่ดูงดงามดาวสีทองสองแสงระยิบระยับประดับอินทนูทั้งสองอันผู้สีทองประดับข้างดาวดาวบนอินทนูหมายถึงยศทหารของนายพล อะไร หัวใจของถังโอเรนเต้นแรง โลหิตที่หนึ่งมอบสร้อยข้อมือเทพโลหิตให้กับเขาพูดขึ้นว่า เจ้าสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อส่งข้อความและถ่ายโอนข้อมูลจากสร้อยข้อมือเก่าของเจ้าไปยังสร้อยข้อมือใหม่ได้ ในฐานะหนึ่งในเก้าเทพโลหิต เจ้าจะได้รับสิทธิพิเศษบางอย่าง โลหิตที่สามจะอธิบายสิทธิพิเศษเหล่านี้ให้เจ้าทราบในอีกสักครู่ และวิธีใช้งาน โปรดจำไว้ว่าสิทธิพิเศษมีไว้ให้เราต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกได้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ในขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้นโลหิตที่หนึ่งได้ถอดอินทนูของผู้พันบนไหล่ของถังโอเรนและดำเนินการใส่อินทนูที่มีดาว โลหิตที่สามพูดด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าเป็นเทพโลหิตที่อายุน้อยที่สุดในกองพันเทพโลหิต ในเวลาเดียวกัน เจ้ายังเป็นนายพลที่อายุน้อยที่สุดของสหพันธ์ด้วย ขอแสดงความยินดี โลหิตที่เก้า ถังเหรียญตกอยู่ในภวังค์เขายิ่งกังวลและประหม่ามากขึ้นไปอีก เขารู้สึกว่าเขาไม่สมควรได้รับชื่อโลหิตที่เก้า นอกจากนี้ เขาค่อนข้างรู้สึกผิด เพราะการพ่ายแพ้ของโลหิตที่เก้า โลหิตที่เก้าเพิ่งทำหน้าที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาในการฝึกซ้อม ความสามารถของทางโอรินนั้นด้อยกว่าโลหิตที่เก้า แต่เขาก็ได้รับบางอย่างที่เป็นของโลหิตที่เก้า เจ้ารู้สึกกังวลใช่ไหม หรือประหม่าใช่ไหม โลหิตที่หนึ่งถามอย่างเฉยเมย ทางโอเรนพูดด้วยรอยยิ้มขมขื่น ขณะที่เขามองไปที่อินทนูบนไหล่ของเขา เขาพูดขึ้นว่า ทั้งสองอย่าง ข้าไม่กล้าออกจากห้องพร้อมกับอินทนูเหล่านี้บนไหล่ของข้า ท้ายที่สุด ข้าไม่ได้ใช้ความสามารถอย่างแท้จริง โลหิตที่หนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่า จากนั้นเจ้าจะต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้ามีความสามารถ เป็นกำลังใจให้เจ้า มันยังหมายถึงการกระตุ้นให้เจ้า เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าต้องการคืนตำแหน่งโลหิตที่เก้าอย่างสะดวก หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน มันไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา และไม่ใช่สิ่งที่โลหิตที่เก้าคนเดิมต้องการเช่นกัน สิ่งที่เจ้าควรทำในตอนนี้ คือการรักษาเกียรติโดยทุกวิถีทางเจ้าเข้าใจไหม ถังเหรียญรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจในใจของเขา รักษาเกียรติงั้นเหรอ แต่เขาสามารถรักษามันไว้ได้จริงงั้นเหรอ ไม่ว่ายังไง เขาก็ต้องทุ่มเทสุดกำลัง แม้ว่าสุดท้ายเขาจะล้มเหลวอย่างน้อย เขาก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว โลหิตที่หนึ่งพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของถังเหรน เขาพูดขึ้นว่า เจ้ากำลังสร้างปาฏิหาริย์อย่างต่อเนื่อง เราในฐานะรุ่นพี่ของเจ้า เต็มใจที่จะเป็นพยานถึงปาฏิหาริย์ ดังนั้น จงพยายามให้มากขึ้น ความก้าวหน้าของเจ้า เกินความคาดหมายของข้าแล้วดังนั้น เจ้าสมควรที่จะเป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไดเคอร์ในรุ่นปัจจุบัน เจ้าจะต้องทำงานให้หนักขึ้น และไม่ต้องพยายามยกระดับตัวเองให้มาก เจ้าแบกรับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เหนือกองทัพเทพโลหิต ไม่ต้องพูดเกินจริงที่จะบอกว่าอนาคตของเจ้าเชื่อมโยงกับการมีอยู่ของโรงเรียนซือไนเคอร์และสำนักถัง เจ้าจะต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งขณะเดินทางไกล แต่ทว่าเจ้าสามารถเพิกเฉยต่อภาระนี้ได้ในตอนนี้ เพราะเจ้ายังไม่พร้อมที่จะรับมือกับมัน สิ่งที่เจ้าต้องทำตอนนี้คือทำให้แน่ใจว่าเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำเช่นนั้นได้ รับทราบ ข้าเข้าใจแล้ว ถังหลินตอบ ใบหน้าของโลหิตที่หนึ่งพลันเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มจางๆพูดต่อว่า ความสำเร็จของเจ้าในการเอาชนะโลหิตที่เก้าเมื่อวานนี้ ได้เปิดเผยความสามารถในปัจจุบันของเจ้า ข้าคิดว่าเป้าหมายภารกิจที่ข้าจัดให้เจ้าก่อนหน้านี้นั้นง่ายเกินไป ภารกิจของเจ้าได้เปลี่ยนไปแล้ว เจ้าจะต้องเป็นแชมป์ของการต่อสู้ของวิญญาจารย์ และเป็นหนึ่งในสามผู้แข่งขันอันดับต้นๆของการต่อสู้หุ่นจักรกลในเครือข่ายการต่อสู้มิฉะนั้นข้าจะลงโทษเจ้า และเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากกองทัพเป็นเวลาหนึ่งปี ริมฝีปากของถังโอเรนกระตุกหนึ่งครั้งพูดขึ้นว่า โลหิตที่หนึ่งท่านคือว่า โลหิตที่หนึ่งโบกมือและขัดจังหวะพูดขึ้นว่า นี่คือคำสั่ง ในฐานะทหาร เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง แค่นั้นแหละ เขากล่าวทิ้งท้าย ทิ้งถังโอเรนไว้ข้างหลังด้วยสีหน้างุนงง ภารกิจเริ่มต้นของเขานั้น ยากพอสมควร แต่โลหิตที่หนึ่งกลับเพิ่มความยากขึ้นไปอีกขั้น ทันใดนั้นถังโอเหรินก็รู้สึกว่าการตัดสินใจท้าทายโลหิตที่เก้าของเขาค่อนข้างโง่เขลา เขารู้สึกเครียดมากแล้วตอนนี้ เขาเพิ่งเข้าสู่สถานการณ์ที่ตึงเครียดและยุ่งเหยิงมากขึ้น เป็นกรณีของหนึ่งเป็นศัตรูที่เลวร้ายที่สุดของตนเอง โลหิตที่สามพูดอย่างยิ้มแย้มว่า เขามีความต้องการสูงสำหรับเจ้า เพราะเขาคิดถึงเจ้ามาก เจ้าต้องทำงานหนัก พวกเราทุกคนกำลังหยั่งรากเพื่อเจ้า ถังเหรินพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่า ท่านช่วยห้ามไม่ให้เขาคิดมากเรื่องข้าได้ไหม มันสูงเกินความสามารถของข้า โลหิตที่สามยิ้มและพูดว่า บอกเขาด้วยตัวเจ้าเองสิ เพราะเจ้าเท่านั้นที่ทำให้เขาเชื่อได้ อันที่จริง เจ้าควรออกไปเดินเล่น เจ้าไม่ต้องการที่จะอวดยศของเจ้าให้กับสหายของเจ้างั้นเหรอ มีนายพลน้อยกว่าสิบคนในกองทัพทั้งหมดของเรา ยศทางทหารของเจ้าอยู่ในระดับเดียวกันกับรองผู้บัญชาการกรมทหาร ไม่ต้องกังวล จะไม่มีใครอิจฉาเจ้า พวกเขาทั้งหมดได้รับประโยชน์จากเจ้าเมื่อเร็วๆนี้ ตามที่ผู้บัญชาการและโลหิตที่หนึ่งได้แจ้งกองทัพทั้งหมดแล้วว่า เหตุการณ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับกระแสแห่งพลังงานชีวิตนี้ เกิดจากเจ้า เจ้าเป็นศูนย์กลางของความสนใจในกองทัพในตอนนี้ และเป็นฮีโร่ที่ทุกคนรู้สึกขอบคุณ เอาละ ข้าจะอธิบายถึงสิทธิพิเศษบางประการของเทพโลหิตของเราต่อไป หากเจ้าคิดว่าเจ้าอาจสูญเสียฐานะของเจ้าในหนึ่งเดือน เจ้าควรรีบใช้สิทธิ์ของเจ้าประการแรกเทพโลหิตจะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อทรัพยากรของกองทัพโดยใช้คะแนนประการที่สอง ในฐานะเทพโลหิต เจ้าได้รับอนุญาตให้สอนผู้ที่ต่ำกว่าระดับของเจ้า โลหิตที่หนึ่งได้รับอนุญาตให้ใช้อำนาจของผู้บัญชาการกรมทหาร ทางโอเรนได้เสร็จสิ้นการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างกองพันเทพโลหิตของเขาแล้ว ขณะที่เขากำลังฟังคำอธิบายสิทธิพิเศษของโลหิตที่สาม เขาไม่รู้สึกภาคภูมิใจนัก เมื่อสวมสร้อยข้อมือเทพโลหิตสีทองสีแดง ดังที่โลหิตที่หนึ่งกล่าวไว้ เขาจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้รับ เขากำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวถังเหรนโบกมือเบาๆหนึ่งครั้ง หนึ่งเดือนต่อมา เขาจะต้องต่อสู้กับโลหิตที่เก้าอีกครั้ง ก่อนที่จะชนะการต่อสู้ครั้งต่อไปกับโลหิตที่เก้า ถังเหรนปฏิเสธที่จะยอมรับว่าตัวเองคือโลหิตที่เก้าที่แท้จริง บางทีเขาอาจมีโอกาสจริงๆ เขาหลีตา ในขณะที่เปลี่ยนจิตสำนึกไปที่แกนมังกรโดยไม่รู้ตัว ขณะกำหมัดแน่นอีกครั้ง ทางโอเรนเตรียมกลับไปยังที่พักของเขาเพื่อฝึกฝนต่อไป หลังจากฟังคำอธิบายและคำแนะนำของโลหิตที่สาม สร้อยข้อมือเทพโลหิตสั่นสะเทือนเบาๆ นี่เป็นการเรียกครั้งแรกของเขาด้วยสร้อยข้อมือเทพโลหิตอันใหม่ เขามองดูและสังเกตเห็นว่ามาจากหลงยูเซีย หลงยูเซียพูดผ่านสร้อยข้อมือว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ทางเหรินตอบว่าในกองพันเทพโลหิต หลงยูเสียพูดว่าตอนนี้เจ้ายุ่งอยู่หรือเปล่า มีข้อตกลงทางธุรกิจสำหรับเจ้า ผู้บัญชาการกองพันเลือดเหล็กต้องการขอความช่วยเหลือจากเจ้าในการตีขึ้นรูป ผู้บัญชาการกองพันเลือดเหล็กงั้นเหรอ นั่นเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเจียงอู่เย่ไม่ใช่หรือ ทางเหรินเคยได้ยินเกี่ยวกับเขามาก่อน เขาเองก็เป็นบุคคลในตำนานในกองทัพเทพโลหิต เขานำคนของเขาเข้าร่วมการต่อสู้หลายร้อยครั้ง ทั้งใหญ่และเล็ก และเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงสำหรับการรับราชการทหารที่ดีว่ากันว่า เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการในเร็วๆนี้ แน่นอน ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ทางโอเรนกล่าว หลงยูเสียเตือนเขาว่า ผู้บัญชาการมามีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงดังนั้น จงใช้คำพูดของเจ้าอย่างระมัดระวัง ยิ่งกว่านั้น เขาได้มอบเงินส่วนใหญ่ของเขาในการช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา เขาบอกว่าเขาต้องการรับส่วนลดจากเจ้า โปรดปรึกษากับเขาเพื่อดูว่าเป็นไปได้หรือไม่ ทางโอลินพูดว่าตกลง ข้าจะดูว่าข้าจะทำอะไรได้บ้าง หลงยูเสียเตือนเขาอีกครั้งว่า ผู้บัญชาการมามีตำแหน่งสูงมากในแผนกของเขา ถ้าทำได้ก็เสนอราคาที่ถูกกว่าให้เขา มันจะดีต่อการพัฒนากองทัพของเจ้าในอนาคต อูเย่บอกว่าผู้บัญชาการมาเกี่ยวกับเจ้าก่อนหน้านี้ และเขาพยายามดึงเจ้าเข้าข้างเขา เขาบอกว่าตราบใดที่เจ้าเต็มใจเข้าร่วมกับเขา เขาจะหาวิธีเลื่อนตำแหน่งของเจ้าให้เป็นพลตรี เขาชื่นชมเจ้ามากเลยทีเดียว เขาได้ดูบันทึกการแสดงของเจ้าในช่วงต่อต้านสัตว์อสูรห้วงลึก อะไรนะ ทางเหรนมองไปที่อินทนูบนไหล่ของเขาและลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาสงสัยว่าเขาควรจะถอดมันออกก่อนจะไปหาพวกเขาหรือไม่ หลงยูเสียพูดว่าเอาละมาเร็วๆนี้ เราจะพูดคุยกันมากขึ้น เมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ ภายในโรงตีเหล็ก นับตั้งแต่ทางเหรนเปลี่ยนโรงตีเหล็กให้ใหญ่ขึ้น เขาก็มีพื้นที่มากขึ้นในการแสดงออกระหว่างกระบวนการตีขึ้นรูป นอกจากนี้ เขาเพิ่งซื้อโลหะหายากจำนวนมาก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างหุ่นจักรกลสีดำในอนาคต
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ